ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่จ่านะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับพี่จ่าตอนเที่ยงๆคือเก่าเนาะ ครับผมนะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆกับมื้อนี้ก็บ่ค่อยฮ้อนครับผมนะ บ่ค่อยฮ้อน ทีแรกพี่จ่าว่าจะพาออกไปถ่ายข้างนอกครับผม แต่ว่าบังเอิญจักจั่นฮ้องแฮงซะเหลือเกินครับนะ ผมย้านแบบพี่น้องรำคาญครับ เพราะว่าผมเคยไปถ่ายรอบนึงแล้วครับผมนะ คลิปนั้นผมบ่ได้เอามาลง YouTube นะ ผมกินหน้ากากหมูครับผมนะ ผมบ่ได้เอามาลง YouTube เพราะว่าเสียงมันดังอีหลีพี่น้อง มันดังคักดังแน่ครับผมนะ ก่อนอื่นกับพี่จ่าขอให้กำลังใจนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดต่อในครั้งนี้ครับผมนะ ต้องกลับบ้าน ต้องตกงานครับผม พี่จ่าเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ เฮาสู้สู้กันไปครับผม เฮาก็ต้องสู้ครับพี่น้องนะ เฮาต้องสู้กันต่อไปครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองนะครับเนาะ คอยให้กำลังใจตลอดครับผมนะ ให้กำลังใจทุกคนนะครับเนาะ เฮาต้องผ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้ครับผมนะ ประเทศไทยต้องรอดครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พี่จ่าได้ก๋วยเตี๋ยวครับผมนะ พี่จ่าได้ก๋วยเตี๋ยว สั่งมาสองถุงครับนะ สั่งมาสองถุง อันนี้เป็นร้านประจำผมนะครับเนี่ยนะ ร้านประจำผม แซ่บๆครับ พี่น้องว่าก๋วยเตี๋ยวอีหยังอ๋อ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสั่งมาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ นี่ครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ ไก่อยู่นี่ครับผม นี่ไก่ นี่ไก่ แล้วก็อันนี้มะระครับผม นี่รวมกันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับนะ อันนี้ของแท้เลยครับผมนะ ผมบอกเลยว่านี่แหละก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของแท้ครับ สิกินเบิดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบิดบ่เบิดอย่าว่ากันเด้อมื้อนี้เด้อ จัดให้เลยเนี่ยนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ อันนี้ของแท้เลยแล้ว ผมซิมน้ำมันก่อน ว่ารสชาติจั่งใด โอ้ พริกจี หอม บักพริกเนี่ยถ้าเราไปจี้นะ มันจะบ่ค่อยเผ็ดครับมันจะเผ็ดแบบพอดี นี่แหละก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของแท้พี่น้องเอ้ย หรือสิมีผู้ใดเถียงผมบ่ว่ามันก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เถียงผมมาครับ <laughs> ตอนเที่ยงเนี่ย กินอย่างบ่แซ่บเท่า ก๋วยเตี๋ยวบ่ก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำครับ ยอด อย่างอื่น กินบ่แซ่บ ผมบอกเลยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ้าเนี่ยแซ่บอีหลี แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นอาจจะเบิ่งผมอยู่ก็ได้นะ เพราะว่าผมถืกเพิ่นแซวอยู่ตอนไปซื้อก๋วยเตี๋ยวบ้านเพิ่น ต้องขอบคุณหลายๆครับเนาะนะที่จำผมได้ ตัดโหระพาเข้าไปพี่น้องมันจะหอม มะระกรอบ แซ่บพี่น้อง นี่กินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสะใจดีครับผม ผมบอกเลยว่า แซ่บอีหลี หมากแก่แล้ว เบิดแล้วพี่น้อง สองห่อแล้วเนี่ย พอแล้ว ตอนเที่ยงครับผมบ่มีอย่างไรนะครับเนาะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับผมมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ มะระนะต้องแยกให้ออกนะครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับผมบ่มีอย่างไร นะสุดท้ายนี่ก็คือเก่าครับผมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กดกระดิ่งพร้อมครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผมนะครับผมที่พยายามเฮ็ดคลิปออกมาดีที่สุดครับผม นะสิ่งใดที่มันบ่ดีพี่จ่าที่พร้อมนับพร้อมรับแล้วก็เก็บมาพิจารณาในการปรับปรุงคลิปของพี่จ่าให้มันดียิ่งๆขึ้นไปครับผมแต่ว่าส่วนใดที่มันดีแล้วนะพี่จ่าก็สิปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะปรับปรุงให้มันดีขึ้นพี่จ่าพร้อมน้อมรับคำตำหนิติเตือนทุกอย่างครับผม นะพี่จ่าพร้อมน้อมรับนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรครับนะสำหรับคลิปนี้พี่จ่าก็ขอตัวจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม